มีถ้อยคำที่พระโมคคัลลานเถระ ถามเทพนารีท่านหนึ่งเอาไว้ว่า สวนมะม่วงทิพย์ของท่าน น่ารื่นรมย์ ในสวนนี้ มีปราสาทหลังใหญ่ กึกก้องไปด้วยดนตรีต่างๆเจื้อยแจ้วไปด้วยหมู่เทพอัปสร อันหนึ่ง ในปราสาทนี้ มีประทีปทองดวงใหญ่ สว่างไสวอยู่เป็นนิจ ปราสาทท่านแวดล้อม ด้วยต้นไม้ที่ออกผลเป็นผ้าทิพย์ เพราะบุญอะไร ท่านจึงมีวรรณะเช่นนี้ โดยบุญอะไรโภคะทุกอย่าง ที่น่าปรารถนาจึงเกิดแก่ท่าน ทิพยสมบัติที่บังเกิดขึ้นกับเหล่าเทพบุตรเทพธิดาในสวรรค์ เขาไม่ได้วัดกันที่ความรู้ความสามารถ แต่เกิดขึ้นในกำลังบุญที่เคยทำเอาไว้ ในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ ถ้าสั่งสมบุญกุศลเอาไว้มาก ทิพยวิมานหรือบริวารก็ใหญ่โตมโหฬาร และมากมายยิ่งขึ้นตามส่วน เหมือนดังสวนมะม่วงทิพย์ในสวนสวรรค์ ของเทพนารีท่านนี้ พร้อมกับมหาวิมานที่ใหญ่โตมโหฬาร ซึ่งเกิดขึ้นในกำลังแห่งบุญ เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล เมื่อท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดา จนได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็กลับไปป่าวประกาศ ให้มิตรสหายได้ทราบว่า ขณะนี้ พุทธเจ้าบัติขึ้นแล้วในโลก ขณะเดียวกัน ได้ความเป็นผู้ฉลาดในการหาบุญ และคิดที่จะเป็นกองเสบียง ท่านจึงเที่ยวตรวจดูสถานที่ต่างๆ ในพระนครสาวัตถีว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ควรจะประทับอยู่ที่ไหนดี ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเกินไปนัก มีการคมนาคมสะดวกสบาย ผู้คนที่มีความประสงค์จะไปกราบนมัสการ ก็ไปมาได้โดยสะดวก อีกทั้งเวลากลางวันก็ไม่จอแจพลุกพล่าน ในยามกลางคืนก็เงียบสงัด ปราศจากกลิ่นไอที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นสถานที่ ที่ควรในการประกอบความเพียร เมื่อตรวจดูแล้ว ก็เห็นว่าพระอุทยานของเจ้าเชษ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่จะสร้างเป็นวัด ท่านเศรษฐี จึงได้เข้าไปพบกับเจ้าเชษเพื่อขอซื้อที่ดิน เจ้าเชษก็ปฏิเสธที่จะขาย ครั้นถูกท่านเศรษฐี รบเร้าเชิงอ้อนวอนหนักเข้า จึงรับสั่งสนนราคา เพื่อให้เศรษฐีหมดอาลัย ที่จะซื้อต่อไปว่า ท่านคฤหบดี หากท่านต้องการที่ดินผืนนี้จริงๆจงเอาเงินมาปูเรียงจนเต็มพื้นที่เถิด ไม่ได้ฟังอย่างนั้นแล้ว เศรษฐีก็ไม่ได้หวั่นไหว หรือท้อใจที่จะซื้อที่ดินผืนนั้นเลย ท่านกลับรู้สึกปีติ ที่จะได้สร้างมหาทานบารมี และทำตัวเป็นต้นแบบของกองเสบียงที่ดี ท่านได้สายคน เอาเกวียนบรรทุกเงินมาเรียงกันให้เต็มพื้นที่ ขณะที่เศรษฐี ให้ปูจนใกล้จะเต็มพื้นที่นั่นเอง เจ้าเชษฐ์เห็นความตั้งใจแม่นฉะนั้น ก็บังเกิดความเลื่อมใสมาก ไม่นึกว่า จะมีผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยวอย่างนี้ในโลก จึงบอกว่า พอแล้วท่านคฤหบดี ท่านจงให้โอกาสแก่เราบ้างเถิด เราขอร่วมบุญตรงซุ้มประตู ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ไม่ได้ตระหนี่ในบุญอยู่แล้ว ท่านจึงตอบตกลงทันที ว่าสร้างวัดสำเร็จลุล่วง จึงให้สร้างซุ้มประตูหน้าวัด และแทนที่จะตั้งชื่อวัดเป็นชื่อของตัวเอง ใครมาฟังธรรมก็จะได้รู้จักท่าน แต่ท่านกลับตั้งชื่อวัดว่าวัดพระเชตวัน นี่ก็นับตัวอย่างของผู้ที่เป็นต้นบุญและต้นแบบ ที่ได้ชื่อว่า เป็นยอดอุบาสกพุทธอุปถาก ที่น่ายึดถือ เป็นแบบอย่างในการสร้างบารมีของพวกเรานะจ๊ะ คือท่านทำบุญเพื่อหวังบุญจริงๆไม่ได้ทำบุญเพื่อเอาหน้า หรืออยากเด่นอยากดัง หวังความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาอย่างเดียว แต่ด้วยความเป็นผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมของท่าน แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานกว่า สองพัน ปี เมื่อกล่าวถึงวัดพระเชตวัน ก็เป็นที่รู้จักกันว่า ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนั้นเป็นผู้สร้าง นอกจากนี้ ท่านยังสร้างวิหารหลายหลังไว้ในวัด อีกทั้งก่อสร้างกำแพง ซุ้มประตู ศาลาหอฉันโรงไฟ วัดจุกุดี ที่จงกรม บ่อน้ำสระโบกรณี มณฑป และสถานที่ต่างๆจนเป็นที่พอใจ พอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระบรมศาสดาก็ได้เสด็จมาเป็นองค์ประธาน ในการรับถวายวัดพระเชตวัน ทรงกระทำอนุโมทนากับท่านมหาเศรษฐีว่า วิหารย่อมป้องกันหนาวร้อนและสัตว์ร้าย ป้องกันงูและยุง กันลมกันฝน หลังจากนั้น วิหารยังป้องกันแสงแดด อันแรงกล้าที่เกิดขึ้นได้การถวายวิหารแก่สงฆ์เพื่อหลีกเร้นอยู่ เพื่อความสุข เพื่อเพ่งพิจารณาและเพื่อให้เห็นแจ้ง พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงสรรเสริญว่า เป็นทานอันเลิศ เพราะเหตุนั้นแล คนผู้ฉลาดเมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตน พึงสร้างวิหารอันลื่นลมให้ภิกษุทั้งหลายเถิด ในขณะนั้น อุบาสิกาคนหนึ่ง ไม่ได้ฟังพุทธองค์ทรงแสดงสัมโมทนียกถาว่าการถวายอาวาสมีผลมากและมีอานิสงส์มาก ก็เกิดกุศลจิตศรัทธา ค่อยๆเดินเข่าขึ้นไปข้างหน้า และถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์มีความประสงค์จะสร้างอาวาสแห่งหนึ่ง เขาได้โปรดตรัสบอกสถานที่สัปปายะ เหมาะต่อการบำเพ็ญสมณธรรมของภิกษุสงฆ์ด้วยเถิด หม่อมฉันมีศรัทธาและมีทรัพย์ พอจะทำบุญ แต่ไม่รู้สถานที่เหมาะต่อการสร้างวิหารเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาทรงเห็นว่า นางมีความสามารถที่จะสร้างวัดขึ้นมาได้ จึงทรงรับสั่งภิกษุรูปหนึ่ง ให้ไปแสดงสถานที่ให้กับอุบาสิกาท่านนั้น นางได้ซื้อที่ดินด้วยทรัพย์ของนางเอง จากนั้นก็ชักชวนเพื่อนๆและหมู่ญาติ มาช่วยกันสร้างอาวาสที่น่ารื่นรมย์ ที่ไม่ไกลจากวัดพระเชตวัน ซึ่งก็พยายามทำให้ดีที่สุด แม้ไม่ใช่เป็นวัดใหญ่เหมือนวัดพระเชตวัน แต่ก็ทำเต็มที่ตามกำลังทรัพย์ที่นางมีอยู่ทั้งหมด นางได้สร้างความพิเศษให้กับวิหารแห่งนี้ โดยการนำต้นมะม่วง ไปปลูก เรียงรายอย่างสวยงามรอบอาวาส ต้นมะม่วงได้ให้ร่มเงา มีภูมิภาคขาวสะอาด มีพื้นราบเรียบด้วยทราย คล้ายข่ายแก้วมุกดา น่าดูน่าชม นางตกแต่งวิหารแห่งนี้ด้วยผ้าสีต่างๆและพวงดอกไม้ของหอม จนดูคล้ายเทพวิมาน ติดตั้งตะเกียงน้ำมัน แล้วผ้าใหม่พันต้นมะม่วงทุกต้น จากนั้นก็ได้มอบถวายแด่สงฆ์ โดยตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าอัมพวนาราม หมายถึงวัดที่มีต้นมะม่วงนั่นเอง เมื่อพระสงฆ์ ได้ทยอยกันเข้ามาปฏิบัติธรรมแล้ว นางก็ทำหน้าที่เป็นอุปถาก ถวายข้าวต้มภัตตาหาร และน้ำปานะไม่ให้ขาด ต่อมาเมื่อนางทำการกิริยาตายไป ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานหลังใหญ่แวดล้อมไปด้วยสวนมะม่วง ได้ปรากฏแก่นาง เทพธิดาแวดล้อมไปด้วยหมู่เทพอัปสร เสวยทิพยสมบัติอันโอฬารอยู่ในวิมานแห่งนั้น พระมหาโมคคัลลานะ ได้จาริกขึ้นไปบนสวรรค์ และพบเห็นมหาวิหาร ที่เรียงรายล้อมไปด้วยต้นมะม่วงทิพย์ ของเทพนารีผู้มีบุญท่านนี้ จึงนำเรื่องนี้ กลับมาเล่าให้ผู้มีบุญในเมืองมนุษย์ได้ฟังกัน เราจะเห็นได้ว่าการทำบุญถวายมหาวิหารนั้น ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นการขยายงาน ของพระพุทธศาสนา ให้กว้างไกลออกไป เพื่อให้เป็นที่พึ่งต่อชาวโลก อีกทั้งเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้ดำรงคงอยู่คู่โลกตลอดไป พระสงฆ์จะได้มีที่พำนัก เพื่อใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญสมณธรรม หรือศูนย์กลางในการเผยแผ่ธรรมะ ให้กับญาติโยม พวกเราชาวพุทธก็ควรจะยึดเอาท่าน อนาถบิณฑิกะเศรษฐี หรือมหาอุบาสิกาท่านนี้ เป็นแบบอย่างกันนะจ๊ะ เมื่อมีโอกาส ก็ควรชักชวนกันสร้างวัด หรือหากหมู่บ้านของเรามีวัดวาอารามอยู่แล้ว ก็ให้ไปช่วยกันอุปถัมภ์ อุปถากพระสงฆ์ ช่วยกันทำนุบำรุงวัดข้างบ้านของเรา ให้เป็นแหล่งบุญแหล่งกุศล บุญใหญ่ก็จะได้ติดตามตัวเราไปข้ามชาติ แม้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะทำให้เราได้เกิดในร่มเงาในบวรพระพุทธศาสนา ได้บรรลุธรรมาภิสมัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยง่ายกันนะจ๊ะ